สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหวึ่ง BK Channel นะคะ วันนี้หวึ่งได้ข้ามมาหนองคายนะคะ ทุกคนได้ข้ามมาหนองคายแล้วก็ได้เข้ามา <laughs> ได้หลงทางมาแล้วก็ทุกคนได้หลงทางมา หลงทางมาเข้ามาดู บรรยากาศเนาะบรรยากาศที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่ท่องเที่ยวในแหล่งหนองคายนะคะมี 6 ที่นะคะ มี 6 ที่ที่แบบ ตื่นตาตื่นใจให้พี่ๆเพื่อนๆได้ มารับชมเนาะอีกในสถานที่หนึ่งก็คือ วัดผ้าตากเสื้อนะคะ วัดผ้าตากเสื้อคือหวึ่งได้เดินทางเข้ามาเนาะก็เลยมาเห็น จุดนี้นะก็คือแบบโอ้เป็นจุดชมวิวนะคะ เป็นจุดชมวิวที่แบบที่สวยงามมาก แต่อยากให้บอกพี่ๆแต่อยากขอบอกนะไม่ให้บอก <laughs> อยากบอกพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ว่าต้องมาแต่เช้านะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศตอน8โมงเช้าเนาะ คือบรรยากาศตอน8โมงเช้าจะสวยงามมากนะคะ ทุกคนที่นี่หนองคายนะคะหนองคายเนาะ แบบโอ้ย มาแล้วแบบมานั่งในทุ่งหญ้านี่เนาะ คือแบบเมฆขี้เฝือเนาะมันกำลังแบบจะขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ คือบรรยากาศสวยงามมากนะคะ ถ้ายามหนาวเนาะหวึ่งจะ ถ้าหน้าหนาวนะคะ ทุกคนหน้าหนาวนี่หวึ่งว่า อยู่ตรงนี้คงจะเป็นหมอกทะเลได้นะคะ ทุกคนหมอกทะเลได้เนาะตอนเช้า6โมงเช้านะคะ นี่ก็คงจะเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะคะ <laughs> ที่แบบหมอกทะเลทะเลหมอกหรือว่าหมอกทะเลนะคะ ทุกคนเนาะในหน้าหนาวนะคะ ที่หนองคายเนาะ ทางไปก็สวยงามนะคะ ทุกคนคนไปหาเห็ดหลายหลายพี่น้องทางสวยงามเนาะทางก็ขับรถสบายๆนะคะ ทุกคน นี่มา หวึ่งก็ เข้ามาวัดเนาะ วัด ผาตากเสื้อนะคะ วัดผาตากเสื้อ เข้ามาก็สงบนะคะ ทุกคนสงบสวยงามเนาะบันไดขึ้นก็หลายขั้นนะคะ ทุกคนถ้า ผู้เฒ่าผู้แก่ก็คงจะไป อีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคนไม่มีบันไดเนาะแต่หวึ่งขึ้นมาทางบันไดนะคะ แต่บันไดก็สวยงามค่ะมัน ก็ไม่แบบไม่สูงชันเท่าไหร่เนาะ บันไดก็ใหญ่ดีนะคะ ทุกคน เพราะว่า ทำให้เราแบบเดินแล้วไม่เหนื่อยเนาะ ทำเพื่อ หลายๆคนขึ้นมา นี่ก็เป็นหอโหวตที่ ที่พระอยู่นะคะทุกคน สวยงามเนาะ คือตอนมาม้าเยอะมากนะคะทุกคน นี่ก็วัดผาตากเสื้อนะคะทุกคน จะบ่อนตรงนี้ก็คือจุดชมวิวนะคะ คือสกายวอล์กนะคะทุกคน สกายวอล์กแบบเล็กๆเนาะ เล็กๆนะคะ ให้เราแบบเดินออกไปถ่ายรูป ถ่ายวิดีโออะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็สวยงามนะคะทุกคน เข้ามาก็มีการก็เสียเงินก็ไม่มากเนาะ พวกคนละ 20 บาทนะคะ เป็นการบูชาช่วยค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ช่วยค่าบูรณะวัดนะคะทุกคน ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ ในการทำบุญนะคะ ดูจุดนี้ก็สูงและสวยนะคะทุกคน <laughs> หวึ่งเอาให้ดูนั่นคือแบบเราต้องใส่ผ้าถุงเนาะ เพื่อปกป้องไม่ให้แบบรองเท้าเราที่มันเปื้อนและมาใส่กับกระจกนี้นะคะ หรือว่าแหวนแก้วนี้เนาะ คือมองลงไปก็โอ้สูงสวยดีนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กลัวสีก็กลัวว่าถ้าโทรศัพท์ตกแล้วจะเป็นยังไงนะ <laughs> คงจะหาโทรศัพท์กันนะคะทุกคน สวยงามนะคะ ตอนไปก็ไม่มีใครมากนะคะ เพราะว่ามันตอนเช้านะคะ ทุกคน ตอนเช้าก็มีหวึ่งเนาะ อีกอย่างไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ก็เลยแบบไม่มีคนเยอะนะคะ หวึ่งก็เลือกไปหนองคายก็ไปวันจันทร์เนาะ วันจันทร์วันอังคารนะคะทุกคน ก็ข้ามไปสวยงามมากนะคะทุกคนเห็นไหม คือจุดชมวิว คือหนองคายแล้วก็ฝั่งลาวนะคะ ไม่ไกลกันมากนะคะทุกคน คือแบบใกล้มากเนาะ ถ้าเห็นไหม ถ้าดูคลิปของหวึ่งนะคะ คือสะหวันนะเขตกับมุกดาหารนี่แบบ คือแม่น้ำโขงแบบจะกว้างมากเนาะ จะกว้างไกลมากๆนะคะ แต่ที่หนองคายไม่ไกลเลยนะคะ หนองคายกับเวียงจันทน์นะคะ นี่เราก็ออกรถนะคะ กลับบ้านเนาะ ออกมาก็จะเจอวิวแบบนี้อีกนะคะทุกคน คือวิวสวยงามมากนะคะ คือเนาะ วัดก็สวยงามนะคะทุกคน หวึ่งไปทำบุญนะคะ <laughs> ไปท่องเที่ยวครั้งนี้จะไปทำบุญมากให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าหวึ่งอยู่ต่างประเทศไม่ค่อยได้ไปทำบุญเนาะ ขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่มาติดตามรับชมผลงานของหวึ่ง BK Channel นะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจหวึ่งตลอดเวลานะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังเดินทาง แวะเข้ามารับชมช่องหวึ่ง BK นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่คอยให้กำลังใจ อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่นี่คือหนองคายนะคะทุกคน หนองคายประเทศไทยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาชมก็หาจุดที่วัดผาตากเสื้อได้นะคะทุกคน นี่คือก่อนเข้าวัดเนาะ นี่บรรยากาศก่อนเข้าวัดนะคะทุกคน คือสวยงามมากนะคะ ถ้าหน้าหนาวนี่หวึ่งบอกเลยว่าแถวนี้ต้องเป็นทะเลหมอกแน่ๆ นะคะ นี่คือขนาดหน้าร้อนนะคะทุกคน ขนาดหน้าร้อนเนาะ ตอนเช้าๆ นะคะ บรรยากาศเช้าๆ นะคะ ก็มารับชมได้นะคะ